โอเคนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอ้าววันนี้นะผู้หญิงกับผมนะครับ MR_HalF Gamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอที่สี่ของผมแล้ว โอเคนะวันนี้ผมจะมาทำอะไรนะหรอ แจก ไอ ดี ไลน์พี่กุ๊กกุนั่นเองนะครับ นี่ครับพี่กุ๊กกุ Channel นะฮะ นี่ โอเคนะมาดูกันนะฮะว่า ไอ ดี ไลน์อะไรนะครับ โอเคนะครับก็คือ E Y R A I K U K นะครับ นี่ครับ E Y R A I K U K นะค้นหาครับ ค้นหาอีกทีให้ดูก็ได้นะ นี่ครับค้นหาให้ดูครับ เพื่อนเพื่อนนะ เพื่อนเพื่อนเลยครับ แต่สังเกตได้ว่าเพื่อนมันเต็มนะ ก็ใช้สูตรเดิมของเราเลย ก็คือบล็อกแล้วก็ปลดบล็อกทำแบบนี้ เอ่อ สองครั้ง นะ แล้วก็เพิ่มเพื่อนตกลง แล้วก็เปิดปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องเปิดใหม่ เออ ก็เราสักประมาณวันสองวันนะ ไม่ก็ไม่ถึงวันนะ ไม่ก็ไม่ถึงวันเหมือนกัน น่าจะไม่ถึงวันนั่นแหละ เออ นะครับ นี่ครับ ไอดีไลน์พี่กุกุนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอดีไลน์พี่กุกุไว้ใต้คลิป description ของคลิปนี้นะครับ แล้วก็เอ่อ ไอดีไลน์ของผมนะครับ ส่วนชื่อกิลก็จะทิ้งไว้ใต้ description นี้เหมือนกันนะครับ ต้องการหาคนเข้ากิลอีกสิบแปดคนนะครับ หาคนเข้ากิลอีกสิบแปดคน ย้ำว่าสิบแปดคน